พี่หนุ่มทำอะไรครับพี่หนุ่ม
01 ที่ช่องบริการ
ทำอะไรครับ
5 ค่ะ
จ่ายค่าธรรมเนียมครับ
ค่าธรรมเนียมเห็นยัง
จำนองครับ
เดี๋ยวจ่ายค่าธรรมเนียมจำนองนี้ได้จับสลากอะไรไหม
ขอเชิญหมายเลข
ได้ของชำร่วยอะไรหรือเปล่า
6001 ที่ช่องบริการ
มีแมสไหม
5 ค่ะ
เอาให้แมสเนาะให้แมส
ขอเชิญหมายเลข
แล้ว คุณตามาทำอะไรครับเนี่ย
ฮะ
คุณตามาทำอะไรครับวันนี้
ที่ช่องบริการ
มาขึ้นเงินสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
ค่ะ
ได้รางวัลยังครับ
รางวัลที่สามเอ้ยรางวัลที่สามครับ
จักใบ
สอง
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้างั้นแป๊บ
พี่ว่าคุณลุงมาทำอะไรนะลูก
เอามาขึ้น รางวัลค่ะ
เหรอ เราหักค่าธรรมเนียมกี่บาท
ค่าธรรมเนียมเดี๋ยวนะคะค่าธรรมเนียม1,600กับค่าอากร800ค่ะ
เออ แล้วคุณตาจะได้รางวัล
เดี๋ยวเอาของ
ได้ของชำร่วยอะไรไหม
ให้ค่ะ
อ๋อมีของชำร่วยด้วย อ๋อคุณตารับเป็นเงินสดเลยบ่ครับนี่
ครับ
อ๋อบ่ฝากไปก่อนจังหน่อยบ่
ยังครับ
จังฝากเนาะครับผม เราจะตรวจสอบยังไงบ้างอ่ะมิเนี่ย
ตัวสอบอะไรเอ่ย
เนี่ย ลอตเตอรี่เนี่ยเรามีเครื่องตรวจใช่ไหม
ในโปรแกรมนี้เลยค่ะ
ชัวร์เลยเนาะมีโปรแกรม
เห็นใช่
ตรวจให้เลยเนาะ แสดงความยินดีกับลุงนะครับ
ครับผม
คือหูว่าธกสรับขึ้นรางวัล
ให้ลูกชายกดโทรศัพท์ครับ
อ๋อกดโทรศัพท์
ครับ
เช็คเบิ่งว่าถูกรางวัล
เช็คเบิ่งถึงรางวัล
แล้วก็คือหูว่าธกส
แล้วก็สเพราะว่า พอตามันอยู่สีเกต ไอ้พอตาไปขึ้นอยู่สีเกต
อ๋อ
ธกส
พ่อตาเคยถูก
ครับถึงรางวัลที่สอง
โอ้ พ่อตาลูกชายเคยถือรางวัลที่สอง
ครับ
เคยขึ้นรางวัลอยู่ธกสก็เลยบอกพ่อว่าพ่อเอาเงินเอาสลากไปขึ้นธกสเด้อบ่โอ้ยสุดยอดครับ ขอบคุณหลายๆฝากขอบคุณลูกชายมาเด้อ
ครับผม
ที่ซอยประชาสัมพันธ์งานของธนาคารให้ เดี๋ยว
มีของธกสครับ
มื้อนั้นหมู่
ธนาคารกรุงไทย
ครับบ่ฮู้ว่ามื้อนั้น พ่อเฒ่าลูกชายพ่อไปขึ้นรางวัลแล้วได้ของชำร่วยบ่นะครับอาจจะบ่ถูกช่วง
มันอยู่จังหวัดศรีเกษครับ
คืออยู่ศรีเกษเนาะ
ครับ
อ๋อครับแต่อยู่นี่นี่มีรางวัลให้พร้อมเด้มีของชำร่วยให้ด้วยเป็นอะไรลูก
กระเป๋าค่ะ
เป็นกระเป๋าเนาะโอ้ คุณตามาขึ้นรางวัลสลาก กินแบ่งรัฐบาลนะครับ ได้ของชำร่วยด้วยนะครับ และก็หักค่าธรรมเนียม แค่ 1% นะครับพร้อมอากรนะครับ
ขอเชิญหมายเลข 4008 ที่ช่องบริการ 5 ค่ะ
ค่าธรรมเนียมรวมภาษี2,400นะคะพ่อ2,400รางวัลละใบละ80,000เป็น160,000
ขอเชิญหมายเลข
คือได้เงินกลับบ้าน
4008 ที่ช่องบริการ
137,600นะคะคุณพ่อ
5 ค่ะ ขอเชิญหมายเลข 4008 ที่ช่องบริการ 5 ค่ะ ขอเชิญหมายเลข
แสนค่ะ
1006 ที่ช่องบริการ 5 ค่ะ
157,600ค่ะคุณพ่อ นี่
ครับ
ได้กระเป๋าด้วยนะคะคุณพ่อขออนุญาตให้ทางนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้แสดงความยินดีนำหลายครับคุณลุง
นะคะที่หนึ่ง พอดีจะขอลายเซ็นที่หนึ่ง
ยินดีด้วยนะครับ
สองใบใบนี้ด้วย
คุณลุง คุณลุง ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อยเด้อ
2008 ที่ช่องบริการ
ว่าลุงมาถึงรางวัลนะครับมารับรางวัลอยู่นี่นะครับ
2 ค่ะ
ที่หกนะ
ก็
ขอเชิญหมายเลข
ผมเลยไปซื้อที่ว่า
ผู้การโกเมศเพิ่นฮู้เพิ่นก็ออกมาแสดงความยินดีนำคุณลุงอีกเทื่อนึงครับ
2009 ที่ช่องบริการ
ครับ
5 ค่ะ
ผมซื้อไปสามแผ่น
ขอเชิญหมายเลข
ถูกสองครับ
โอ้โห
ถูกสอง อีกแผ่นหนึ่งมันคนละสูตรครับ
2009ที่ช่องบริการ 5 ค่ะ
ครับผม ครับผม
ขอให้โชคดีด้วยครับคุณลุงครับ